สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะมาออกเลาะกันค่ะมื้อนี้ ไปทางใดกะตามมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะอากาศมื้อนี้ ประมาณนี้เลย ครึ้มครึ้มครึ้มแน่จักน้อยอยู่ ผุ่นเมาเบเกอร์ นี่ก็สไลด์เมาเทน ไปบัดนี้ เลาะเลาะนำกันเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้อากาศบ้านจุลี่กะ เดี๋ยวกะ ลมเดี๋ยวกะฝน เดี๋ยวกะหิมะเด้อค่ะ ช่วงนี้ จังที่ให้เบิ่งนี่เลย จังที่คลิปก่อนๆนี่ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ หิมะกะจังที่ให้เบิ่งเนาะค่ะกะล้อมกะลอย หิมะตกมาน้อยนึงว่างสองสามมื้อนั่นจุลี่ก็ให้เบิ่ง ให้เบิ่งไปแล้ว ว่าหิมะลงเนาะค่ะ แล้วก็ในป่า ในป่าก็สิประมาณนี้เลยค่ะหิมะก็ได้พวม ละลายบ่ทันได้เบิดเนาะค่ะเนาะ หิมะก็ได้ ตกมาสอง วังสองสามมื้อนั่น มื้อนี้จุลี่ก็พา ออกมาเลาะคือเก่าเนาะค่ะ เห็ด คือเห็ดคล้ายๆเห็ด มันปูนึกว่าบ่แม่นนึกว่าแม่นบ่แม่นค่ะ ค้อนตามมาอีกน้ำคือเก่าล่ะค่ะมื้อนี้ก็ได้ เห็ดมันปูบ่แม่นยามเขาเด้อค่ะช่วงนี้ คันแม่นก็สิเป็นเห็ดนางรมค่ะ ทาง ทางย่าง เป็นสีลมๆแน่น้อยนึงอยู่เบิ่งทรงนี่ เห็นมอดมันปลิวบ่ค่ะ จังที่บอกเด้อค่ะ ช่วงนี้บ้านจุลี่ เดี๋ยวก็ลมเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็หิมะค่ะ จังที่บอกเลยวังนึงหันกะ เป็นสีลมๆแน่น้อยนึง ลางคนเพิ่นเม่นเข้ามาเล่นน้ำ เพิ่นบอกป่าชุ่มชื่นเป็นตาเฮ็ดหลายอยู่ พี่จุลี่ว่าซั่น แต่กี้มันก็หลายอยู่แล้วพี่น้อง ตั้งแต่พี่จุลี่เฮ็ดคลิปใหม่ๆ เฮ็ดหลายขนาดบ่อึดค่ะ พี่จุลี่ก็เก็บมาซุปีซุปีสี่ห้าปีตั้งแต่เฮ็ดคลิปมานี่ เก็บจนมันเบิดนอเบิดแนวบ่มีให้กินแล้วเด้อ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ เก็บเก็บจนเบิดนอเบิดแนวคิดเบิ่งเอา ผู้ใดก็ได้ อันนี้ เบิ่งป่าค่ะเบิ่งป่า จูลี่ก็ เซาหาบเซาเฮยคือเก่าล่ะค่ะ เซาๆแบบนี้ล่ะมันจั่งนอนดีค่ะยามมื้อคืนก็ได้ ตากะตากะตาเปล่า บ่ทันได้พ้อหยังดอกค่ะ ลุยกันต่อเลาะกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ ปกตินำหมู่นี้เห็ดดินเต็มเด้อค่ะ เห็ดก้นครกที่เพิ่นเอิ้นกันน่ะที่มัน ขาวๆบานเพลอคือครกขึ้นมาจากดินนะคะพี่น้องนี่ นำหมู่นี้ล่ะแม่นเขาหมดล่ะ แต่ว่า บ่เห็นค่ะปีที่แล้วกับปีนี้บ่ทันได้พ้อค่ะบ่ทันได้เห็นค่ะ ว่าแล้วค่ะ อันนี้ง่าไม้เด้อนี่ค่ะง่าไม้หักลงมาค่ะนี่ ให้เบิ่งอยู่นี่ จั่งที่จุลี่เคยเว้าให้ฟังเด้อพี่น้องคันลมคันเป็นลมเป็นฝนนี่ จุลี่สิบ่เข้าป่าเด้อค่ะย้อน ย้านง่าไม้หักใส่หัวนี่ล่ะค่ะ นี่ สงสัยสิหักลงมาจากต้น หมู่นี่ล่ะคิดว่านะ นี่ง่ามันเด้อค่ะนี่ นี่ขนาดง่ามันก็ใหญ่ขนาดใดเนาะค่ะเนาะนี่ซ้ำแขนจุลี่นี่ล่ะค่ะนี่ นี่ มีเห็ดน้อยๆน้อยๆเกิดขึ้นนำ สงสัยที่เป็น สงสัยที่เป็นเห็ดเอ่อ เอ่อ หางนกยูงหางไก่งวงซั่นดอกล่ะ หางไก่งวงซั่นดอกสงสัยอะคิดว่านะสงสัยสิเป็นเห็ดหางไก่งวงค่ะ นี่งาซ้ำแขนจุลีนี่ล่ะค่ะมันหล่นมาจาก ต้นไม้เนาะค่ะเนาะมันหักลมพัดค่ะ จักสิถือกล้องจักสิหมุนกล้องไวโพดบ่บุพี่น้อง อย่าตาลายเด้อค่ะเด้อ จุลีอยากให้พี่น้อง เห็นสภาพป่าเบิ่งป่านำกันค่ะ พูดถึงกะจุลีก็บ่คิดว่าสิมาพ้ออิหยังดอกเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันยังหนาวอยู่อากาศมันยังเย็นมันยังหนาวอยู่ นี่ค่ะ มอสอีกชนิดหนึ่งหล่นลงมาจากต้นไม้คือกันนี่ก็ได้ นี่ล่ะ ไป เลาะต่อเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้คันจุลี่ว่างก็เบิ่งข่าวเบิ่งหยัง เห็นข่าวแล้วก็โอ้ยเศร้าใจเนาะพี่น้อง <laughs> จุลี่เบิ่งข่าวหมดแล้วล่ะถึงข่าวต่างประเทศถึงข่าวบ้านเมืองบ้านเฮาเนาะข่าวบ้านเฮาดังๆตอนนี้ก็ตำรวจรีดเงินนักท่องเที่ยวติพี่น้องคันแม่นข่าวต่างต่างประเทศก็ ยุก็สิมีแต่ยูเครนกับ ยูเครนกับเอ่อรัสเซียนั่นล่ะค่ะช่วงนี้ก็ได้กำลัง พูดถึงก็หลายหม้องอยู่ดอกแต่ว่าช่วงนี้กำลังอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ กำลังเครียดกันเนาะค่ะช่วงนี้จักสิเอาจั่งใดเนาะค่ะ เบิ่งข่าวแล้วก็ เบิ่งข่าวแล้วก็จิตตกค่ะ เบิ่งข่าวแล้วจิตตกจั่งใดก็ ก็อย่าให้เกิด ก็อย่าให้เกิดสงครามเถาะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้มันจบอยู่ส่ำนี้ล่ะ ย้านแหม จูลี่ก็ได้ เห็นจูลี่ อ้วนๆเตี้ยๆผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ๆแบบนี้ <laughs> จูลี่ก็ย้านตายเด้อพี่น้อง <laughs> จูลี่ก็ย้านตาย จูลี่ตาขาวเด้อสิบอกให้ <laughs> จั่งใดก็ เนาะพี่น้องเนาะ ขอภาวนาเนาะ อย่าให้มีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นเถาะ ทางยุโรปเห็นเพิ่นก็ประท้วงกัน เห็นอังกฤษประท้วงกัน ตอนนี้ประท้วงใหญ่เลยเนาะพี่น้อง ค่าครองชีพสูง ค่าแรงงานต่ำ ว่าไปแล้วก็ you not alone เด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ทางอเมริกาก็คือกันเด้อค่ะ ก็ คือกันหมดล่ะ คิดว่าก็น่าสิเป็นคือกันหมดทุกที่ทั่วโลกแล้วเนาะค่ะพี่น้องช่วงนี้ จูลี่ จูลี่ว่านะ ก็สิเดือดร้อนไปกันหมดล่ะ ค่าแก๊ส ค่า ค่าแก๊สก็ขึ้น ค่า น้ำมันรถก็ขึ้นค่ะ ช่วงนี้ กับข้าวกับน้ำขึ้นหมดซุอย่างล่ะค่ะพี่น้อง เอาเป็นว่าขึ้นหมดซุอย่าง ไปนำกันหมดนั่นล่ะ ได้ยินเสียงบ่ เสียงหยังล่ะหึ เอาไปฟ้าวย่างซั่นน่ะพี่น้อง เสียวหลัง ไปไปไป มื้อลุ้นจั่งค่อยเว้ากันใหม่ เรื่องการเมืองจั่งค่อยมาว่ากันใหม่ มื้อลุ้นมื้อนี้ออกป่าซะก่อน ได้ยินแต่เสียง อยู่ข้างหลังก็เสียวหลัง ย่างย่างเลาะออกไปถนนซะก่อนค่ะ ออกป่าไปฮอดถนนซะก่อน จั่งค่อยว่ากันใหม่ ฮอดหม้องมันแล่นง่ายๆว่าแม่นหยังดอก หม้องมันโล่งๆ หม้องโล่งๆบัดแล่นง่ายๆ เห็นจูลี่แบบนี้จูลี่แล่นหันอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ขาสั้นๆแบบนี้ก็แล่นหันเด้อสิบอกให้ ตอนเป็นนักเรียน ตอนเรียนประถม สี่คูณร้อยเด้อสิบอกให้ จูลี่ก็ได้ ติดตัว ติดตัวแทนนักเรียนเด้อสิบอกให้ แล่นหันเด้อสิบอกให้ <laughs> เนาะพี่น้องเกิดหยังขึ้นนี่ แล่นอย่างเดียวเลย มาวันนี้ เราออกมาฮอดถนนละ พุ่น แต่ว่าจูลี่บ่ไปทางพุ่นเด้อค่ะ จูลี่สิโง่กลับทางนี้ <laughs> สิโง่คืนทางนี้ค่ะ มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ สิโง่คืน ลงบ้านค่ะ พุ่น จูลี่ก็มาจากป่าทางนี้ล่ะค่ะ ย่างมาจากทางนั้นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิโง่คืนค่ะ ชุบ สิโง่คืนไปพี่ล่ะ บัดที่เนี่ย เลาะคืนค่ะ เงาะคืนบ้าน ห้อยหยังล่ะพี่น้อง ห้อยสัตว์อยู่บ่ ห้อยสัตว์อิหยังล่ะนี่ ห้อยสัตว์ประเภทใดล่ะเนี่ย นี่ ระยะห่างกันอยู่ด้วยค่ะ สงสัยสิเป็นเก้งเป็นกวาง คือมีสามขาละหึ นี่ อยู่ฮอยหิมะนี่ค่ะ นี่ เอ๊ะฮอยอย่างน้อนี่เนาะ มันคือรอยอะไรล่ะเนี่ย บอกไม่ถูก บอกไม่ถูกว่ามันเป็นรอยอะไร ฮอยอยู่น้ำหิมะนี่ จุลีบ่แน่ใจว่าสิเป็นฮอยสัตว์ป่าชนิดใดดอกค่ะ ที่ถ่ายให้เบิ่งหนึ่งหั้นนะ ถ้าคือสิบ่แม่นฮอยสิงโตภูเขาดอกค่ะพี่น้อง บ่น่าสิแม่นเนาะฮอยสิงโตภูเขามันสิจุ่มๆเด้อค่ะ อันนั้นมันสิเป็นฮอยยาวๆน่าสิเป็นเก้งเป็นกวางมากกว่าเนาะ วนมาฮอดป่าเห็นมันปูป่านี่เลยแวะ แวะเข้ามาเบิ่งจักหน่อย นี่ แต่บ่คิดว่าสิมาพ้อดอกค่ะ จุลีมาส่องเบิ่งซื่อๆดอก จุลีบ่คิดว่ามันสิขึ้นดอกเด้อค่ะ นี่ ให้เบิ่งป่านี่ซื่อๆดอก เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผ่านมาก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ จุลีพวมโง่คืนลงบ้านเด้อค่ะ พวมสิโง่คืนลงบ้าน มื้อนี้บ่พ้อหยังคือเก่าล่ะค่ะ ได้แต่กระตาเป่า เฮานี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ไปซะนะโง่คืนลงบ้านค่ะ เนาะพี่น้อง คันซั่นกะคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี่แล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์ด้วยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ่พ้อหยังคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย